สวัสดีครับ ท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านครับ ช่อง อ๊ากส์ เกมเมอร์ นำเสนอสิ่งที่ดีที่สุดให้ท่านผู้ชมทุกท่านครับ พบกันวันนี้ 22 ธันวาคม 2563 ครับ วันนี้จะมาเล่าให้ฟังเรื่องสูตรคิดเงิน ประกันรายได้ข้าวรอบ 7 ที่จะมีการจ่ายโอนให้กับเกษตรกรชาวนาในวันที่ 24 ธันวาคมนี้ จะมาเล่าให้ฟังว่า พี่น้องชาวนาที่ลงทะเบียนปลูกกี่ไร่ จะได้เงินกี่บาทครับ ผู้ที่จะได้เงินประกันรายได้ข้าว รอบที่ 7 นี้ก็คือ ผู้ลงทะเบียนปลูกข้าวเอาไว้ และเป็นผู้ระบุวันเกี่ยวข้าว 14 ธันวาคมถึง 20 ธันวาคม จะเป็นผู้ได้เงินนะครับ 24 ธันวาคมนี้โอนครับ ลองไปดูรายละเอียดครับว่าจะมีวิธีคิดอย่างไรว่าเราจะรู้ได้ยังไงว่าเราได้เงินกี่บาท สำหรับสูตรนะครับ อันนี้เป็นสูตร ใช้ได้กับทุกข้าวและใช้ได้กับทุกงวด เปลี่ยนเฉพาะตัวเลข ก็คือถ้าท่านอยากรู้ว่าท่านได้เงินกี่บาท ก็จำนวนไร่ที่ท่านลงทะเบียนปลูก นะครับ เอาจำนวนไร่ของข้าวชนิดนั้นๆ ที่ท่านลงทะเบียนปลูก จำนวนไร่คูณด้วยผลผลิตกิโลกรัมต่อไร่ก็ตามชนิดของข้าวนะครับ เมื่อเอาจำนวนไร่หารด้วยผลผลิตกิโลกรัมต่อไร่แล้ว หาร 1,000 ก็จะรู้ว่าได้ข้าวกี่ตันนะครับ จากนั้นก็ไปคูณส่วนต่างของงวด ที่เขาประกาศออกมา ก็จะรู้ว่าได้เงินกี่บาท ทุกข้าวจะต้องคำนวณแบบนี้จึงจะรู้ว่าได้กี่บาท ซึ่งข้อมูลที่จะต้องรู้ก็คือผลผลิตกิโลกรัมต่อไร่ของข้าวแต่ละชนิดนะครับ แล้วก็ส่วนต่างที่เขาประกาศออกมางวดที่เราจะได้เงินนะครับ ซึ่งผลผลิตกิโลกรัมต่อไร่ช่องของเราได้ขึ้นไปแล้วในคลิปก่อนๆมีครับ ส่วนต่างนั้นก็ต้องหาดูจากผลการประกาศราคาเกณฑ์กลางอ้างอิงของแต่ละงวดนะครับ อันนี้เล่าให้ฟังเพื่อเป็นความรู้ครับ แต่ท่านไม่ต้องคิดมาก วันนี้เราจะพูดให้ฟังเฉพาะงวด 7 เอาตัวเลขมา ใช้ได้เลยครับ จากการประกาศราคาเกณฑ์กลางอ้างอิงไปเมื่อ 21 ธันวาคมคือเมื่อวานนี้ครับ แล้วก็เอาตัวเลขนั้น เอาเลขส่วนต่างที่คณะกรรมการกำหนดราคาประกาศออกมาเอามาใช้เลย ใครปลูกข้าวอะไรคิดตามเลยครับ ว่าจะได้กี่บาทครับ สูตรข้าวหอมมะลิครับ งวด 7 นะครับ ตัวเลขนี้ใช้เฉพาะงวด 7 นะฮะส่วนงวดต่อไปมันจะเปลี่ยนเพราะว่าส่วนต่างมันจะเปลี่ยนไป เอางวด 7 ครับ งวด 7 คือผู้ลงทะเบียนปลูกข้าวและระบุวันเกี่ยวข้าว 14-20 ธันวาคม 63 ข้าวหอมมะลิครับใช้จำนวนไร่ที่ท่านลงทะเบียนนะครับ คูณด้วย 360 นี่ก็คือ กิโลกรัมต่อไร่นะครับ เอาจำนวนไร่คูณ 360 ได้เท่าไหร่หาร 1,000 พอถึงขั้นตอนนี้ จะรู้ว่าได้ข้าวกี่ตันครับ เสร็จแล้วมาคูณส่วนต่างงวด 7 รัฐบาลจ่ายส่วนต่างตันละ 2574.54 คูณเข้าไปก็เป็นเงินเท่าไหร่ ก็จะรู้ว่าได้เงินเท่าไหร่ นะครับสำหรับวันที่ 24 ธันวาคมนี้นะครับ จะรับโอนตามนั้นแหละครับ สูตรครับจำนวนไร่ที่ลงทะเบียนคูณ 360 ได้เท่าไหร่หารพัน ได้เท่าไหร่คูณ 2574.54 จะรู้ว่าได้เงินกี่บาทเลยครับ ตามนั้นแหละครับ แต่ถ้า 39 ไร่ขึ้นไปไม่ต้องคูณครับ ถ้าใครลงทะเบียนปลูก 39 ไร่หรือมากกว่า 39 ไร่ จะได้เงินเท่ากันคือ 14 ตัน คูณด้วยตันละ 2574.54 จะได้เงิน 36,043 บาทนะครับ 14 ตันนี่คืออะไร 14 ตันนี่คือข้าวหอมมะลิเขาประกันรายได้ครัวเรือนแล้วไม่เกิน 14 ตัน 39 ไร่นี้ได้มากกว่า 14 ตันแล้ว เขาก็คิดให้เพียง 14 ตัน ถ้าใครปลูกลงทะเบียนปลูกมากกว่า 39 ไร่ก็ช่าง เขาก็จะคิดให้เพียง 14 ตัน เพราะฉะนั้นถ้าลงทะเบียนปลูก 39 ไร่ขึ้นไปจะได้ ส่วนต่าง 14 ตัน คูณด้วยตันละ 2574.54 ได้สูงสุด 36,043 บาทเศษๆนะครับ แต่ถ้าลงทะเบียนน้อยกว่า 39 ไร่ก็ใช้จำนวนไร่ คูณด้วย 360 ได้เท่าไหร่หาร 1,000 แล้วคูณด้วยส่วนต่าง 2574.54 นะครับ ไปข้าวชนิดใหม่นะครับ หอมมะลินอกพื้นที่ครับ ใช้จำนวนไร่ที่ลงทะเบียนคูณ 445 ได้เท่าไหร่หาร 1,000 เสร็จแล้วได้เท่าไหร่คูณส่วนต่างตันละ 2017.52 ได้เท่าไหร่ก็จะเป็นเงินที่ท่านได้รับโอน ฟังอีกครั้งครับจำนวนไร่ที่ท่านลงทะเบียน คูณ 445 ได้เท่าไหร่หาร 1,000 ได้เท่าไหร่คูณด้วย 2017.52 ก็จะรู้ว่าได้เงินกี่บาทนะครับ ทีนี้ถ้าใครลงทะเบียนปลูก 36 ไร่ขึ้นไป ไม่ต้องคูณคิดให้แล้ว ก็คือเขาประกันรายได้ครัวเรือนแล้วไม่เกิน 16 ตัน ตันละ 2,017 บาท 52 สตางค์ผู้ที่ลงทะเบียนปลูกตั้งแต่ 36 ไร่ขึ้นไป จะได้เงินเท่ากันคือ 32,280 บาทเศษนะครับ เพราะเขาประกันรายได้ครัวเรือนละไม่เกิน 16 ตัน ก็ได้ส่วนต่าง 16 ตัน ตันละ 2,017 บาท 52 สตางค์เป็นเงิน 32,000 กว่าบาทนะครับ ข้าวหอมปทุมครับ นี่คือสูตรในการคิดเงินงวด 7 จำนวนไร่ที่ท่านลงทะเบียนคูณ 685 ได้เท่าไหร่หาร 1,000 ได้เท่าไหร่คูณ 534.75 นะครับ 534.75 นี่คือรัฐบาลชดเชยส่วนต่างตันละ 534 บาท 75 แต่ถ้าจำนวนไร่คูณ 685 ได้เท่าไหร่หาร 1,000 ตัวนี้จะรู้ว่าได้ ข้าวกี่ตัน ก็จำนวนตันคูณ 534.75 ก็จะได้เงินกี่บาทก็ว่ากันไปนะครับ นี่คือสูตรนะครับ งวด 7 นะครับ ส่วนใครลงทะเบียน 37 ไร่ขึ้นไปหรือมากกว่า 37 ไร่ ไม่ต้องคิดคิดให้แล้วครับเขาประกันรายได้ไม่เกิน 25 ตัน ตันละ 534.75 ก็ได้เงินสูงสุดเท่ากันคือ 1368 13368.75 นะครับ ลงทะเบียนน้อยกว่า 37 ไร่จึงคูณครับ อันนี้ต้องคิด เป็นจำนวนไร่ตามที่ท่านลงทะเบียนก็คือ จำนวนไร่คูณ 685 หาร 1,000 คูณ 534 แต่ถ้าลงทะเบียนเกิน 37 ไร่ ตั้งแต่ 37 ไร่ขึ้นไปไม่ต้องคูณครับได้ 13,368 คูณให้แล้วนะครับ ข้าวเปลือกเจ้าครับ สูตรจำนวนไร่คูณ 610 ได้เท่าไหร่หาร 1,000 ได้เท่าไหร่คูณด้วย570.41 ก็จะเป็นเงินที่ท่านได้รับโอนนะครับข้าวเจ้า ส่วนใครที่ลงทะเบียน 50 ไร่ขึ้นไป คิดให้แล้วครับไม่ต้องคูณ เพราะว่าเขาประกันรายได้ 30 ตัน ตันละ 570.41 ได้เงินเท่ากันคือ 17112.30 ได้เงินเท่ากันหมายถึงใครที่ลงทะเบียน 50 ไร่ กับผู้ที่ลงทะเบียนเกิน 50 ไร่ขึ้นไปก็ช่าง จะได้เงินเท่ากันคือเขาประกันรายได้ครัวเรือนละไม่เกิน 30 ตันนะครับ ตันละ 570.41 ก็ได้เงินเท่ากันคือ 17,112 บาทเศษๆนะครับ ข้าวเหนียวครับ อยากรู้ว่าได้เงินกี่บาทก็เอาจำนวนไร่คูณด้วย 391 ได้เท่าไหร่หารพัน ได้เท่าไหร่เอาไปคูณด้วย 599.90 ก็เป็นเงินที่ท่านจะได้รับโอน 24 ธันวาคมนี้นะครับ แต่ถ้าท่านลงทะเบียน 41 ไร่ หรือมากกว่า 41 ไร่ไม่ต้องไปคูณครับ ได้เท่านี้ครับเขาให้ 16 ตัน คูณตันละ 599.90 ก็ได้เงิน 9,598 บาทเศษ ได้เงินสูงสุดครับ เพราะประกันรายได้สูงสุดไม่เกิน 16 ตัน 41 ไร่นี่เขาคิดให้ 16 ตันแล้วนะครับ ถ้าเกิน 40 ไร่ก็ได้ไม่เกิน 16 ตัน เพราะข้าวเหนียวประกันรายได้ครัวเรือนแล้วไม่เกิน 16 ตันนะครับ ทั้งหมดก็เป็น สูตรคิดคำนวณเงินส่วนต่างงวด 7 ครับ ก็ลองไปคิดดูตามนี้นะครับ ใครดูคลิปไม่เข้าใจก็ดูหลายๆรอบนะครับ ถ้าดูแล้วเข้าใจคิดว่ามันมีประโยชน์ ก็แชร์ไปให้คนที่ท่านชอบท่านรักได้ดูด้วยกันนะ แชร์นะ แต่ถ้าชอบใจกดไลค์ แต่ถ้าท่านยัง หากว่าท่านเป็นคนยังไม่เคยกดติดตามช่อง อ๊ากส์ เกมเมอร์ เลย ก็กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือน กดทั้งหมดด้วยนะครับ เมื่อเราขึ้นคลิปใหม่ท่านก็จะเห็นคลิปดีๆ แบบนี้ มาให้ท่านครับ ช่อง อ๊ากส์ เกมเมอร์ นำเสนอสิ่งที่ดีที่สุดให้ท่านผู้ชมทุกท่านครับ ลาไปก่อนคลิปนี้ครับ พบกันใหม่ในครั้งหน้าครับ สวัสดีครับ